ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Crafting and Building ใช่มันก็มาครับมาแล้ววันนี้ก็จะมารีวิว mod ดราก้อนบอล Evolution ซึ่งจะต้นเกมจะให้เลือกเผ่านะคะที่ผมอธิบายให้มันจะให้เลือกเผ่าอยู่ สี่เผ่าเผ่ามนุษย์ เผ่าชาวไซย่า ชาวนาเมกแล้วก็เผ่าของฟรีเซอร์ซึ่งผมเลือกชาวไซย่าเพราะมัน ร่างเยอะมากนะฮะ แล้วก็ตัดกันเลยดีกว่า ตัดไป ซึ่งทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมฝนตกแบบนี้ผมใช้คำสั่งแล้วมันแก้ไม่ได้ ใช่ พิมพ์รัว เคลียร์กดมันแก้ไม่ได้ และ skin ผมก็ล่องหนมันเป็น bug ใช่แล้วเราก็จะมารีวิวของที่อยู่ในนี้กันเปิดมาโอ้โห อะไรวะเนี่ย ซึ่งเราจะรีวิวอย่างแรกก่อน คือ เครื่องจับพลังนั่นเองโอเค มาดูกันว่ามันทำอะไรได้สำหรับสเกลเตอร์เขียวสเกลเตอร์ฟ้าและสเกลเตอร์แดงเนี่ยมีความสามารถเหมือนกัน คือการมอง เดี๋ยวผมต้องเสก monster อะไรมาสักตัวหนึ่งอย่างเช่นไซเบอร์แมน คือเดี๋ยวผมอธิบายให้พลังของมันคือการเช็คไปที่ศัตรู ของเราอะคือจะเช็คไป ที่ศัตรูที่โจมตีเราใช่ไหมที่พยายามโจมตีเรา มาเช็คว่าเลือดเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรบ้าง ประมาณนี้ สำหรับสเกลเตอร์นะครับ โอเคแล้วเราเก็บเข้ากล่องนี้ก่อน ต่อมาก็จะเป็นแว่น เอาไว้เท่ๆเฉยๆแล้วก็วงแหวน นี่คือว่าเราตายแล้วนั่นเอง นี่คือมัน เหมือนเอาไว้ทำเนื้อเรื่องไงไม่รู้อะ นั่นแหละ เหมือนแสดงว่าเราเคยตายมาก่อนแล้วในอันนี้อ่ะเก็บมันไป เก็บ ต่อมาเราก็จะรีวิวเรื่องพลัง นี่พลังรู้จักหลายอย่างเลย โอเคมารีวิวอันแรกคามิฮาเมฮา ซึ่งจะเป็นพลังที่ต้องกดค้างที่หน้าจอเพื่อชาร์จ คือมันจะชาร์จพลังแบบนี้ ถ้าเราปล่อยโดนอะไรมันก็จะระเบิด รวมถึง monster ด้วย ยิ่งชาร์จนานยิ่งปล่อยแรง ใช่ ปล่อยแรงโคตรๆ โอเค ผมเกลียดคามิฮามิฮาโอเค หลังจากที่ผมจัดกล่องที่เพิ่งพังไปเมื่อกี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะใช้ห่างๆจากไอ้กล่องนี้ไม่งั้นต้องมานั่งจัดใหม่ และต่อมาก็คือคีบาร์เดี๋ยวขอเวลาชาร์จแป๊บหนึ่งอ๋อแล้วผมลืมบอกไปว่าเราสามารถเลือกฟอร์มของเราได้ซึ่งเราต้องมีเวลก่อนนะจ๊ะสำหรับโหมด Survival แล้วก็ หน้าเมนู อัพ stat ซึ่งเราต้องมีแต้ม TP ทั้งหมด 100ถึงจะอัพ stat ได้ แล้วก็ quest ผมแอบทำไปแล้วใช่เพราะว่าผมขี้เกียจนั่งตีไซเบอร์แมน นอกไคโอเคนที่สามารถเรียนรู้ได้จากโกคู ซึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้แล้วก็ชาโดดัมมี่ ใช่ ไอ้นี่แหละ มันเอาไว้เพิ่ม stat มันเอาไว้ทดสอบเราทำให้เราเวลเพิ่มแล้วก็ TP เพิ่ม แต่ใน survival มันจะโจมตีเราจนกว่าเราจะตาย ซึ่งเราจะฆ่ามัน ใช่ เวล ก็ใกล้เพิ่มแล้ว เพิ่มมาเยอะด้วย XP เนี่ย โอเค เราจะมารีวิว คริบาสหรือพลังขี้ระเบิดนั่นเอง ซึ่งเราจะชาร์จนะ ชาร์จไป ชาร์จไป แล้วก็ปล่อย ซึ่งอันนี้แรงเกือบสุดเลยฮะ ซึ่งมันจะระเบิดแรงมาก โอ้ย แค่นี้เอง ต่อไปนะก็คือพลัง ไข่ พลังไข่อะไรทุกอย่าง ซึ่งมันต้องโดนใส่มอน งั้นผมเอาโดนใส่ม้าก็ได้วะ เก็บขาออกมา น้องม้าจ๋ารู้จัก โอ้ยน้องหมอโอ้ย ช็อตละพี่ช็อตละเอาลูกมาปกป้องทำไมจะฆ่าแม่เอง นี่ <laughs> ตายเลย ปงแม่ ตาย <laughs> ตาย โอเค ต่อไปก็คือ teleport นะ ถ้าเราหันไปทางไหนมันจะ teleport ไปทางที่เราหันนะ อย่างเช่น มันจะเสียค่า mana นะ นี่ ผมอยาก teleport ตรงนี้ ผมก็ teleport มาซึ่งเอฟเฟกต์มันจะกลายเป็น Enderman นะ เดี๋ยวผมขอเวลาปรับมันเช้าก่อน นี่ time set day เอ้ยผมก็ time set day ได้นะทำไมผม time set อันนี้ไม่ได้วะเนี่ย ฮึบเราสามารถวับด้วยนี่แบบนี้ โอเค แล้วรีวิวพลังงานสุดท้าย ใช่ บอลเก่งกี่ยังไงล่ะ เอ้ยถูขึ้นฟ้าแป๊บ ผมจะระเบิดใส่พื้นเลยนะ ว้าว โอ้แรงอยู่นะ แต่ผมคิดว่าคาเมฮาเมฮาแรงกว่า โอเค ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นการรีวิวเรื่องอาวุธ โอ้โห อาวุธมากมาย โอเค ซึ่งเราสารทดลองเราก็คือ แพนด้า ซึ่งเราจะมาทดสอบพัฒนาไม่รู้ขัด damage เท่าไหร่ แต่เราจะเข้าแพนด้า ตีสองทีแพนด้าตายถือว่าโหดมาก มา อันต่อมา โอ้โห แล้วก็ Magic Stick คือมันจะเป็นอาวุธที่ damage อยู่ที่ประมาณ 5 นะฮะ Magic Stick ในเรื่องคือมันเป็นไม้กระทะ มันเป็นไม้ที่สามารถจืดหดได้ ที่ค้ำไอเสา อันนี้อยู่ โอเค ตีแพนด้าเด็กตายนะ <laughs> ตายซะโอเมโวชิเดโอเคต่อมาก็คือเคียวของเอโกคูแบล็ก ร่างโรสินะฮะซึ่ง damage โคตรจะแรง 11ใช่ 11 และก็ดาบแฟต โอเค <laughs> ฟันแบบแรงๆใส่แพนด้าตัวอ้วน ต่อมาแล้วพี่จะรีวิวเรื่องราเมง อาหาร ใช่ กินราเมงไป ซึ่งราเมงก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ ก็เป็นเหมือนราเมงอะราเมงปกติ แล้วก็เซสึบีนนะฮะ เป็น ถั่วอันนี้เราสามารถกินได้ ซึ่งผมคิดว่ามันจะเพิ่มเลือดให้กับเราเต็มที่นะฮะ เต็มที่เลย เต็มที่เลยนะแบบเลือดน้อยกินเข้าไปเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมต้องทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองบาดเจ็บ ไม่มันทำไม่ได้ อ๋อ โอเค ผมรู้แล้วผมทำอะไรดี โอเค ผมจะใส่คามิฮามิห้าใส่ตัวเอง คานี่แหละ มาเลย มาแรงๆจุกๆ ไม่ได้ นี่ผมต้องแรงๆจุกๆเลยนะ ไม่ได้อีก ไม่ต้องรีวิวอ้อมีคนได้รีวิวแล้ว มานี่มา ตีขึ้นมา ตีโอเค มากินเซสึบีนกัน มันจะเพิ่มเลือดให้กับเราเต็มที่นะฮะ โอ้โห สุดยอดไปแล้ว